มา
ผู้ช่วยอ่ะ
เอาเอาดูเบิดคำมันน่ะ
เอาด้วย
เอ้ยกล้ากินเนื้อ
อืม
คนเท้าใส่ปาก
ตับหวานตับหวาน
อ่ามีเจ้า
เอาสังกะสี
ว่าจะมาล้างวันนึงกัน
เลี้ยงดูว่าซั่นน่ะ
ไปเอาไปเอาหัวไปเอาหัว ต้องไม่ได้ซื้อ หัวอาหาร
ปากก็จะออกอะไรเป็นมือรถ
มันบ่ได้เปียกน้ำเนาะ ก็บ่ได้กินวัน
ถ้าว่าที่เอาเลยปากนี่คือไรมาเนี่ย
อะไรเป็นมือแล้ว
มือ
กรอบนี่ก็ได้ใช่ล่ะ
แข็ง
เอาเอานี้บานี่
ได้ละมีได้บ่ปาดผมเนาะ
อืม
หัวเลียดไหม
ยังตึงเลย ตึง
เสียภาษีตัว
นี่
แซ่บแซ่บ
ตับหวานตับหวาน
อ่ามีเจ้าเอาเอา
หันเลย
เลี้ยเสานั่นเลี้ยเพิ่นแหกไปแหก
แม่นว่า
บ่แม่นปวด
เสานั่นเพิ่นแหกแล้ว ไปเห็นบ้าน
กระเพาะ เดี๋ยวเอาสังกะสี
ว่าจะมาล้างวันนึงกัน
โอ้ย
ของทอดมาวะ
เดี๋ยวมาเหยียบตับแม่น
ถ้าปากชิไม่เนาะ
ท่านไปเผาก็ไปเผาแม่
กูได้มากิน
เหยียบด้วยนะ
อันตับดิบ
เล่มหมดคนเราเอาเล่มเอา
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนี่ย
ดูจุดิ
ยังจะบ้านเนี่ยขาดแต่ผู้ช่วยยังวะ
ผู้ใหญ่บ้านมันใช่เนี่ยเหลือแต่ชิ้นสันเนี่ย
กินสันนี่วะ เอาธงยางมาบอกว่าฉันยางมาไว้ให้ผู้ใหญ่
คำเดียวเลย
มา
เอาเอาดูเบิดคำมันน่ะ
เอาด้วย
เอ้ยกล้ากินเนื้อ
อืมครับ เอาเลย
ร้อนตอนใหญ่บัวอยู่เลย อ๋อมา
มาพี่น้องมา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 
ผู้ชายกินว่าเท่าแล้วผู้ลูกพันไม่ยิ่งกินคอยไปเห็นในคลิปหรอโอ้คนจุดนักข้อแข็ง
หน้าตาดี
เออหน้าตาดีซ้ำเนี่ยกินดิบตับเหล้า บัวเหล่าคนไทยนี่
ที่เขียงเนี่ยอยู่อำเภอบันดุ
เที่ยลูกไม่เอาสิ
ลูกมะเงี้ยว ลูกเงี้ยวมาหยอดโค
สดเอาสดเอาสดเอาเลยสดเอาสดเอาสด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 
มาลงจิบเอา มาได้อพี่น้องเด้อกินตับหมูหวานเด้อนี่ฮะทำยังไง
อ่าก่อน มือคักไร
ไอ้ตา
ป้าไม่กินป้าสุกแล้ว กินไหม
คักก็หมดประจำเดือน
เนี่ยใส่ตันมัน
หัวคืนแล้ว
เนี่ยสุก
ตัน
โอ้
ไปพบกันละ พบกันเบิด
ไปใช้ว่าจะไปพร้อมกันนี่ล่ะ
กันแล้วแล้ว เอาพอดี
เอาครับ
เจ้าอยู่
แต่มันสิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าพอยอยู่หรอก
ยำเต้าหู
เรื่องนี้แล้วก็ย
แล้วที่มึงรูปมัน
ไอ้หัวหน้าคนตอนนี้ไงเนี่ยนี่มือกระดอกกระดอกเลย
บ่ละเดี๋ยววันสุกร์ออกไปเดี๋ยวมึง
ว่ามันได้มันสุกกันนะ
ไปตลกหัวบอกว่าน่ะ
ตับบอกให้มันไม่
ำไม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมา
บ่ค่อยยำ
กันเด้อนี่เด้อ
ไง นี่ก็กวนตัว
เอาไว้แต่พ่อจะดอกหนาว
กินเรา กินเราตั้งแต่เมื่อวาน ยังบ่รู้เลยว่าผู้ใดกินบ่กิน
เขานี่เขาหนาวจะดอกเขาเนี่ยพ่อเรา
นั่นก็
ลูกหมูมัน
ว่าจะวาง
ตัดใจแต่ไม่ได้กินวันก็เป็นใจ
ลูกหมูว่าดิแม่
อันนี้ก็ลูกหมูกันเด้อ
ไอ้ผู้ตัดใจใจจะบ่ได้
โอ้ยฮ้อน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 ลูกหมูไว้ว่าว่าก็บ่เห็นผู้ใดกินว่าคำใด คนก็บ่หลายคน
คนก็ดีไป
มันมี
เอามากินมากินน้ำกัน
ผมตกกับมันที่มันยางว่าไหนที่ว่าน่ะห้องวัน
แก้วมีปูมีป่าน้องเขย่ากินทุกมือทุกมือก็เปิดเป็นน้ำหมู
โอ้ย
ว่าเนี่ยกัน
แค่
คิดว่ามันสิบ่เบิดเนี่ยเอาให้เขาพูดเนี่ยเด้อ
แล้วมันประกาศแล้วมัน
นี่เขาพูดสมมุติว่าอยู่นี่เบิดแล้วก็
คนกับหมูจะไปยังไงกัน
ลงไปลงไป
หมดหมดแล้วจะดอก
ว่าแม่นว่าสิตายก่อนบ่
หาเจ้าเขาเจ้าเขาไปว่าท่านเขาไปเพิ่น เขาได้เป็นตลาด
ไอ้สควอตอะไรอยู่ไส
น้ำแรกนี่ไป
ถึงเดือดถึงฮ้อน
ลูกหมูหมูแม่มันให้ซื้อ
หมดแล้วจนเรา
มาแม่สตันน่ะ
ว่าหมดก็หกโมงแรงก็หมด